ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับก็พบกับผม HighQuiet อีกเช่นเคย ก็ นี้นั้นอยู่กับเกม BlueArchive ครับผมกับ ไฮสายเกลืออีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตัวละครใหม่ครับผม ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ <coughs> นั่นก็คืออาโกะนั่นเองครับผม เป็นตัวละครที่เขาบอกว่าเป็นตัวละครสุดยอด support ที่ควรจะมี ติดรหัสไว้ครับผม มันจะทำให้ เราเล่นได้ง่ายขึ้น เห็นเขาบอกมานะ โอกาสติดคีก็ 39.5% แล้วก็เพิ่มความเสียหายคีให้อีก 73% ซึ่ง ทำให้ตัว damage เรานั้นยิงแรงสุดๆไปเลยครับผม โอเค แล้วก็มี skill ที่ 2 ก็คือ ฟื้นฟู HP ได้ด้วยอ้าวฟื้นเลือดได้ด้วย โอ้โห ก็ดีอยู่นะ skill ที่ 3 ก็คือเพิ่มความแรงในการ heal ครับผมทำให้ heal แรงมากยิ่งขึ้น ส่วน skill รองก็คือ เพิ่มความเสียหาย critical ของฝ่ายเราอีก 17.3% ก็เยอะอยู่นะ ก็ เป็นตัวละคร support ที่น่าหามาใช้อีกตัวละครหนึ่งโอเค งั้นผมจะมาเปิดกันเลยดีกว่าครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่ต้องมีบทสวดอะไรเยอะแยะ วัดดวงไปเลยครับผม เปิดกาชาดูซิว่า 60,000 เพชรของเรานั้นจะเหลือสักเท่าไหร่กันเชียว โอเคครับ เปิดไปเลย10 ครั้ง ฟึบ มาเลยครับ กับหัวฟ้าที่แม่งประทานมาแต่เกลือครับผม กับแม่นางหัวฟ้าที่ประทานเกลือมาให้ นี่ไงแม่งเกลือจริงๆด้วยแม่ง
自警団任務の延長ですね。
พูด ไม่เคยผิดเลย
トリニティの安全のためなら
โอเคครับ เหมือนน่าจะตัวละครซ้ำหมดนั่นแหละ
いくらでも協力します。
ตามสภาพครับผม ผ่านไปแล้ว10 โล 1,200 เพชร แม่งได้เกลือมา โอเคครับไปเราก็เปิดต่อครับ <coughs> ไปเลย เอาต่อ เปิดต่อ เปิดต่อ ชึบ มา ฟึบ หัวฟ้า ที่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
ประทานเกลือมาให้เกลือนั้นจง สถิตอยู่กับ เจ้า โอ้โห เกลือล้วน
条件はクリアされました。私たちは今日この瞬間を
เกลือล้วนไม่มีน้ำตาลผสมครับผมเอ้ยแต่ได้
絆と定義し、証明することになるでしょう。
เอ้ย ได้ตัวใหม่มา แม่ชีจุดถือจุด50 AE Desert Eagle ผมก็เห็นนะว่า มีตัวละครนี้เข้ามาแต่ผมก็ยังไม่เปิดนะ โอ <laughs> เคครับ ได้ตัวละครใหม่มา เอาไว้เล่น โอเคครับ ผ่านไปแล้วครับ 2,400 เพชร 20 โล ก็เกลือเหมือนเดิมครับ ไป ต่อครับ โลที่ 30 ฟึบ มาหัวฟ้าฟ้า โชว์ดิ ฟึบ มา เซนละเซนว้า ดูจากสภาพแล้ว โอ้โห แม่งเค็มพอๆกันเลย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が
ชมรมคนขายเกลือ
空いたらいつでも私に言ってくださいね。
สนใจมาเป็นชมรมเกลือผมไหม มาเปิดด้วยกันได้นะ <laughs> ไป40แล้วนะ ไม่มาจริงเหรอ3ดาวอ่ะสักตัวก็ได้ขอ3ดาวมาหน่อย ดูเหมือนว่าจะเกิดอีกแล้วมั้งเนี่ยดูจากสภาพแล้วอะ โหหนักกว่าเดิมอีก
ごきげんよう。
โอเคครับไป
それで、
skip ไปเลยนั่นไง
今から何をすればいいの？
โอเคครับไปเปิดต่อ50ครับ roll ที่50มา roll ที่50ฮึ
Oh shit. Here we go again.
อ๋อ ซองสีฟ้าอีกแล้ว นี่
説明や解説が必要なら私に任せてください。
skip ไป ฟ้า <sighs> ฟ้ารัวๆ ทำไมคนอื่นเขาดวงดีกันจังไม่เปิดไม่กี่ทีก็ออกแล้วเนี่ยผมจะ ล่อไป50 60แล้วด้วยตอนเนี้ย60แล้ว3ดาวไม่โผล่เลย
Oh shit. Here we go again.
การตีใช่ไหมเนี่ยถ้าการตีผมจะได้ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลานั่งลุ้นนะเนี่ย
私が来ても
โอเคครับ skip ไปเลยครับผม
よかったんでしょうか。
roll ที่60แล้วไม่เห็นมีอะไรเลยสักติดหนึ่ง
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
โอเคครับ roll ที่60ไม่มี3ดาวมาสักตัวครับโอเคครับ roll ที่70มา อยู่กันต่อยาวๆครับ ไถเพชร เปลืองเพชรกันไปเรื่อย เมี่ยงส่งตัวบ้าอะไรมาให้ผมเนี่ย ไม่เห็นมี3ดาวมาเลยเนี่ย
すべての出会いは必然。
เอาละครับ
これからどうぞ
แม่ชีถือ Desert Eagle ครับ <laughs> นี่ครับ
よろしくお願いします、先生。
เพราะตัวละคร2ดาว1ดาว2ดาวนี่ผมอาจจะมีหมดทุกตัวแล้วมั้งผมก็เลยมันก็เลยแบบกด skip ได้รัวๆไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรมาก โอเคครับ มา กับซองไฟเช่นเคย แม่งเอ๋ย ฟึบ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
มัน คือเห็นสีฟ้าลอยมาปุ๊บคือไม่ต้องลุ้นแล้วอะ กด skip ได้เลยครับ ถ้าเกิดเป็นซองสีรุ้งนี่ผมก็จะนั่งลุ้นอยู่นะแต่ มาซองสีฟ้านี่ไม่ต้องลุ้นเลยครับมันไม่มีดีแน่นอนเลยโผล่มาพลิกโผล่เลยเนี่ย3ดาวเนี่ย เฮ้ยโอเคครับซองม่วงซองนี้ผมจะลุ้นนะ โอเคครับ เฮ้ยอะ มา3แล้วกี่ตัวเฮ้ย2ใบ2ใบ
ついに登場。
โอเคครับอันนี้สีตัว2 ดาวครับผม
これからすっごく面白い物語が。
โมโมอิโอเคครับ
ご主人様と一緒に楽しい一
1 ดาว มา3ดาวตัวอะไร ตัดไปอยู่นี่ เอ้ยอาโกะมาโอ้
ゲヘナ学園軍事委員会所属の行政官、
เฮ้ย roll ที่ 90ป่ะ น่าจะใช่นะ
アマンアコ。
roll ที่90
今後は業務提携とのことで、
โอเคครับผมได้มาแล้วผมอาโกะกับสุดยอดตัวคอ support ที่ควรจะมีติด
どうぞよろしくお願いいたしますね。
ID ไว้ โอเคก็ความเสียหายก็คือ90 เพชรนะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言い、怪我をされた方はいらっしゃい。自警団任務の延長ですね。自警団任務の延長ですね。
โอเคครับมาลุ้นสามดาวอีกตัวหนึ่งครับว่า
説明や解説が必要なら。
ครับผมว่าเป็นตัวอะไร มา โรงเรียนอะไรเอ่ยอ้ออลิสโอเคผมมีแล้ว
勇者は光があなたと共にあらんことを。
ก็ดีนะผมจะได้อัพอลิสให้มันขึ้นไอ้นี่ขึ้น4ดาว แต่พอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์ โอเคได้มาแล้วอาโกะตัวใหม่ครับผมก็ roll ที่90ครับผมก็ โดนไปก็ จุกอยู่นะ ก็ประมาณ 9,800 เอ้ยประมาณ กี่พันเพชรปะ12 คูณ 9 10,800 เพชรครับผม กับความเสียหายที่โดนไป 10,800 เพชร ก็ไม่ถือว่าเจ็บไม่หนักเท่าไหร่นะ กับ 10,800 เพชรที่ผมเสียไปอ่ะก็ถือว่าเจ็บไม่หนักเท่าไหร่ บางคนนี่เขาโดนการันตีนะแล้วไม่มี3ดาวผมมาด้วย ก็อาจจะเจ็บกว่านี้หน่อยโอเคครับนี่ครับอาโกะ ดูก่อนว่าของผมไม่ค่อยได้อัพตัวคอนนะของผมน่าจะพออยู่นะ
先生からのご支援、ありがたく頂戴しますね。
โอเค โอเคอัพ อะของใหม่เหรอ เศษแบตเตอรี่โบราณ
Wait a minute.
เก็บเด้ง ขอโอเคครับขออนุญาต skip ไป เปิดโปรแกรมแป๊บนึงเกมเด้งเฉยเลย
A few moments later.
โอเคครับก็ กลับมาเอาตัวละครกันต่อเลยดีกว่าผมเมื่อกี้แม่งเกมเด้งเฉยเลย โอเคมา อันนี้ดูเหมือนว่าไอของอันนี้จะเป็นของใหม่นะผมยังไม่มีก็ยังอัพเพิ่มไม่ได้ ต้องใช้ลาฟาร์มก่อนสักพักหนึ่ง โอเคครับเราอัพ skill อื่นก่อนก็ได้ครับ โอเคเพิ่มเลือดอันนี้อัพไว้ครับ เพิ่มค่าสะเพิ่มค่าฮิวอันนี้ยังเอ้ยอัพไอ้นี่ก่อนดีกว่า เอาเพิ่มความแรงของ critical อันนี้จะเป็นอยู่นะ เอาผมเอา skill จะเป็นก่อนนะเพราะว่า ของผมหมดเหรอโอ้โหมันใช้ของอันนี้ด้วยใช้ของใหม่ โอเคเดี๋ยวผมซื้อของจากร้านค้า raid boss แป๊บนึง ซื้อให้หมดไปเลยครับเพราะว่าไอ้นี่ผมเยอะมาก
いつから来てました？
เพราะแต่ไอ้ แต้ม raid boss ผมเยอะมากผมเหรียญ raid boss ผมไม่ใช้เลย โอเคซื้อให้หมดซื้อเหมาครับเหมาช่วงช้อปปิ้งครับ โอเคของ นี่โอเคเหมา ให้หมดครับ เพราะผมนี่ผมดองไว้ผมไม่ใช้เลยผมใช้เท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นอ่ะ ก็เหมาได้ก็เหมาไปเลยครับที่เราต้องใช้นะ เพราะว่าผมยังพอไอตัวคอนผมยังพอเล่นได้อยู่ไงผมเลยไม่อัพ skill เพิ่มอะไรเพิ่มเท่าไหร่สักเท่าไหร่ โอเคครับไอผมนี้อันนี้ผมก็อัพไม่ได้แล้วผมต้องใช้มันเป็นของใหม่ผมต้องไอนี่เอาผมต้องไปฟาร์มก่อน เนี่ยอัพไม่ได้ โอเคเพิ่มค่า heal อัพไปครับ เนี่ยผมอัพไม่ได้ โอเคเพิ่มเลเวล ใส่ให้ max เลยครับ
先生からのご支援、ありがたく頂戴しますね。
แล้วก็ใส่ของด้วยนี่ใส่ให้หมด ช่วงนี้เทศกาลฟาร์มครับเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มเพิ่มมาไปอัพให้เต็ม ไปอัพให้เต็ม ดองของไว้เยอะมาก ไม่ได้อัพเลย โอเคอัพไปอัพไปอัพไป อัพ นี่อัพไปอีก ดองของไว้เยอะ อัพให้เต็ม ตัวเป็นตัวคอ support ที่เราต้องใช้อยู่แล้วอะใช้บ่อยเพราะฉะนั้น ผมจะอัพให้เต็มเลยครับผม เท่าที่ผมอัพได้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ว่าไปเคลียร์ด่านไอ้นี่เลยด่านปลดล็อกของ tier 6อ่ะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเคลียร์เพราะนั้นผมก็เลยยังไม่มีของ tier 6ไปใช้นะ โอเคอัพไปของ tier 5อัพให้เต็มครับ บวกพลังโจมตีนี่ควรใส่แล้วผม โอเคมา อ๋อมีแค่ถึงของ tier 5แต่ของพวกของ บางเซตอะผมยังไม่สามารถเอามาผมยังไม่สามารถอัพได้เพราะว่าผมยังไม่ลงด่าน โอเคครับขอไปหาของเพิ่มก่อน เนี่ยของเนี่ยด่านที่15ผมยังไม่เคลียร์เลยนะ เมื่อกี้ใช้ของอะไรนะอ๋อใช้ของ tier อ๋อ map 10-3โอเคผมก็ โอเคครับฟาร์มไปเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงคูณด้วยนะเพราะนั้นมันก็จะได้มีของมาอัพตัวคอนครับผม ดูเหมือนว่า stamina ผมยังรีไม่เต็มนะก็ โอเคครับไม่เป็นไร อัพให้อัพได้ก่อนครับ เดี๋ยวก็เอาไปลองดูลองไปลองดูสักด่านแล้วกันนะ ไปอัพ ของ โอเคครับ เนี่ยไอเนี่ยของที่หกอันนี้ผมจะไม่ลงนะผมยังไม่เล่น มันต้อง map ที่16เลยเหรอผมถึง map แค่15เอง ก็จะไม่มีเวลาว่างไปลงเนาะ โอเคไปเคลียร์ด่านต่อสักหน่อยแล้วกันครับสักด่านหนึ่งให้ดูก่อนให้โชว์ประสิทธิภาพก่อนว่า มันโอเคมัน work หรือเปล่า โอเค map ที่15อันนี้ผมยังเคลียร์ไม่3ดาวด้วย โอเคครับ map 15มา เลเวล72มีศัตรูประเภทไหนบ้าง มีเกาะพิเศษโอเคเกาะพิเศษล้วนใช่ไหม เกาะพิเศษเอ้ยแล้วเกาะพิเศษล้วนแล้ว มันจะพอตัวละครผมจะพอเหรอโอเคครับจะใช้เพิ่ม stamina ไปเลยครับ เอ้ยตัวละคร เดี๋ยวผมต้องจัดทีมก่อนนะเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครสีฟ้าล้วนผมพอปะวะ ตัวละครฟ้าล้วน เดี๋ยวดูผมดูก่อนนะตัวละครฟ้าล้วนผมพอเหรอจะพอเหรอ เอ้าโอ้โหไม่ กดผิด ทีม2มีแล้ว ทีม2โอเคทีม2มีแล้วอันนี้ทีม1โอเคจะจัดทีม1ไปก่อนครับ อันนี้เป็นตัว damage 2ก็ใส่อลิสไป โอเคนั้นก็ต้องใส่ตัวแท้งไป1ตัว โอเคครับใส่ยูกะไปครับผมแล้วก็ ทีมหลักผมจะอยู่อีกทีมนึงนะอันนี้ผมก็โอเคครับไอทีมแบบนี้โอเคได้อยู่
イズナに何なりとご用命ください。
ทีม2เป็นทีม damage หลักนะของผม โอเคผมเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงครับ โอเคเอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เอาโกะไปแทนครับผม ผมไม่มีตัว sup เทพอีกตัวหนึ่งผมก็เขาบอกว่าควรจะใส่ควรจะมีนะแต่ผมก็ รู้สึกว่าจะเป็นฮิบิกิป่ะ ตัว sup เทพๆอีกตัวหนึ่ง แต่รู้สึกผมยังเปิดไม่ได้ผมก็เลยโอเคใช้เท่าที่มีก่อนครับเพราะว่า ผมตอนช่วงนั้นผมเองผมก็เก็บเพชรไม่ทันเนาะโอเคป่ะ โอเคแล้วก็
出発。頑張。
任務開始。
โอเคครับมา start mission เลยครับ mission start ขอดูก่อนนะจะเดินลายแบบไหนดี จบถ้าเคลียร์ด่านไป5 turn ก็ ถ้า warp ตกมาปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้ งั้นตัวนี้ก็ยืนไว้เฉยๆก่อนปะ ก็ผมคำนวณกันก่อนนะ warp ไปฟึบอันนี้มา1 turn 2 turn 3 turn 4 turn 5 turn ไม่ทันสิ ผมดูก่อนนะ งั้นก็ต้องใช้ ต้องเก็บตัวไอ้นี้ต้องยืนเฉยๆเหรอ อ่ะผมลองดูนะเดินไปก่อน เคมา warp มา อันนี้เดินเฉยๆป่ะ เอ้ยหรือถ้าเอาผมลองดูเดินดูก่อนกันถ้าศัตรูไล่ตามมาก็ โอเคโอเคบอสเดินตามมา งั้นก็เอาทีม โอเคเอา damage หลักเดินไปข้างหน้าเลยครับแล้วก็ตัวนี้ก็ฟึบ โอเคมา
私の後についてきて。
転身いたしますわ。これはいかが？
悪くない。
โอเคมา damage หลักเรา
次の場所、これはいかが？
เดี๋ยวผมขอลดความเร็วลงหน่อยนะ เอาสัก2 ขีด buff ให้ อาซึสะซัมเมอร์ครับผม
データは
ไปเลยอาโกะ
これとこれと。
buff damage คีให้อาซึสะ
わあ。
ยิงแล้วแม่นางไม่ยิงเลยเล่าปะโท
行くぞ。
โอเค
これはいかが？
ยิง ยิงโอ้ยโอ้โหแรงอยู่นะ
これはいかが？
ยิง ปิ้วเฮ้ยโอ้โหเป็นหมื่นเลยเหรอใช้ได้อยู่นะ
バイタル正常。参りますわよ。
進んでください。風紀委員会からの
これはいかが？
โอเค ไปเลย
特に異変は。
คาริน
目標発見。集中力がそうそう。
เป่ามันให้หมด มาหายทั้งแถบ ลูกนี้ผม buff ให้คารินดีกว่าป่ะเพราะว่าอาซึสะซัมเมอร์เป็นตัวคอนเอาไว้ลง raid boss นะผมเพราะนั้นมันจะลงด่านมันก็พอเล่นได้แหละแต่มันจะไม่ค่อยเก่งมาก เพราะมันเชียร์มอนไม่ทัน อ่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะเพราะว่าผมจะใช้ทีมไม่นี่อยู่แล้วด้วยใช้ทีมรองในการตีถือว่าได้อยู่ โอเคครับ ทีมรอง
皆さん、水直し。
ついてきてください。
ไปเลย ตัว แม่นางหูจิ้งจอก ตัวนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนนะ
やっ、
skill ทำอะไรได้วะ
うっせみの術。
เอาครับ โชว์ฐานจะเอา
何は通じません。
まだ終わらないわよ。
เป็นตัว damage ระยะประชิดเหรอ
何は通じません。
โอเค buff
攻撃が私に命中する確率は極めて低い。私の計算は完璧よ。
ก่อให้อยู่กับ ไป
一か八か
กิ้งไปเพิ่มความเร็วการโจมตีครับผม
やってみようまだ
あなたの狙いは
กดกิ้งไป
終わらないわよ。
ยิงไวๆหน่อยลูก
把握しました。
ก็ buff damage ให้
傍受を始めます。
ありがとう。
痛いの痛いわ。
ありがとうございます。飛んでけー。
ไป
覚悟しなさい。
อลิส เป่ามันให้หายไปเลยนี่
火力充電100%。
พลังปืนใหญ่พลังตู้เย็น
いきます。
まだ終わらないわよ。
ปึ้งโอ้โหหายทั้งแถบ
行くわよ。
ไอลิสมันยิงแรงนะแต่มันยิงนานอ่ะกว่าจะยิงแต่นัดอ่ะ
あなたの狙いは無駄よ。まだ終わらないわよ。
把握しました。
ไป
これも忍術
คาถานินจา
みたいなものです。忍法最強化の術。
うん、ちょうどいい具合ね。
เขาไปยิงไปชิดยิงอัดมัน ก็ถือว่าถือว่าแรงก็แรงอยู่นะถ้า
コンコン、
สำหรับ
勝利勝利。
ทีมสีฟ้าผมก็ถือว่าตัวละครก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยผมว่าไม่แย่เท่าไหร่ สี ที่มีปัญหาคือตัวละครทีมสีแดงอะเนี่ยของผมมันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ โอเคครับเรา ส่งทีมหลักไปเลยครับผม เพราะว่าถ้าบอสมันเดินตามมาอย่างนี้ก็ถือว่าก็ไม่น่ามีปัญหาครับน่าเคลียร์ได้หมด
私が前に立つね。
โอเคครับมา
こう。これで。
これはいかが？
skill ของเราขึ้นมาแบบนี้ ก็ใช้ฮารุนะยิงเคลียร์ไปก่อนครับ
参ります。
ไปจะส่องแล้วนะเปี้ยงหายไปเลย
次の区域に移動する。これはいかが？
โอเคครับกด
よっと。
ฟอนต์
じゃあ行こっか。わあ、
แล้วก็ buff
力を感じる。
ให้คาริน
分析完了。弱点は把握済みです。わあ、
行くぞ。これはいかが？
力を感じる。
そちらですの？
รู้สึก ไอตัวคอนที่ผมใช้นี่มันมีแต่ตัวคอนที่มันเป็น sniper เหรอ
早く終わらせて寝
เพราะมันยิงช้ามากเลยเห็นมันยิงแต่ละทีอะ
バイタル正常。進んでください。
無機隕石
遮蔽物発見。
โอเคคาริน
これはいかが？
เป่ามันเป่าให้หมดไปเลย หายหมด
行くぞ。これはいかが？
โอ้โหคารินยิง25,000
わあ、力を感じる。
ไป ใช้ฮารุนะเคลียร์ wave ยิง
スコビル値1000万級の激辛ですわ。
ไปยัง ไปคารินยิง
そちらですの。
โห snipe มันหนักเนาะกว่ายิงได้แต่ละนัดนี่ <laughs> กว่ายิงได้แต่ละนัด
Mission complete。これも先生の指揮のおかげだ。
ก็ผมก็เข้าใจแหละว่าปืนมันหนัก ส่วน damage นี่ก็จัดจ้านอยู่นะคารินก็ไม่แย่นะ มันเป็น skill ไว้นี่ด้วยมันเป็น skill หมู่ด้วยแหละประเด็น แต่ว่าอาซึสะน่าจะยิงแรงกว่าป่ะเพราะว่ามันเป็น5ดาวนะถ้าจะไม่ผมเอาไว้มันเป็น5ดาวมันเลยยิงแรงกว่า โอเค ก็ โอเคส่งทีมหลักเราไปสู้เลยเหลือบอสเหลือแค่บอสแล้วครับผม เอ้ยมีอาโกะแล้วรู้สึกว่า เล่นง่ายขึ้นอยู่นะเพราะว่าเราจะได้มีตัว
後に
sup แบบเทพๆมาใช้ด้วยไง
全て
ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้โคทามะก็ได้แล้วแต่มันจะไม่มีฮิลแต่อาโกะมันมีฮิลให้ด้วย
痛くない。痛くない。
โอเคครับ buff ให้คาริน
分析完了。弱点は把握済みです。
これはいかが？これはいかが？
わあ、
คาริน
力を感じる。
เป่ามัน เปื้องอ่ะติดหลบได้ไงวะ
行くぞ。
そちらですね。
ติดดอเฉยเลย โอเคมา
補給を行う。
รอแม่นาง อา
バイタル正常。
ซึสะกินน้ำอยู่
進んでください。
委員会からの支給品です。
スコビル値1000万級の激辛ですわ。
ไปทำละยิง หายทั้งแถบ
これはいかが？
力を感じる。私が先頭に立つよ。行こう。
โอเคเราให้ตัวแทงเราทอนไปเลยครับผมเพราะว่าเราต้อง
これはいかが？そちらですの。
เปิดหาเร่งหาใช้ skill อื่นอันนี้ผม buff ให้อาซึสะนะ
準備は万全ですから。邪魔だな。
เอาไว้ยิงบอส ไปอาซึสะยิง
広い空と海。
เปิดหน้าบอสมัน
あ、うー。
ถ่าย ยิง40,000
これはいかが？
เกือบมิดหลอด
補給を行う。
เฮ้ยใช้ได้อยู่ อาโกะนี่ buff คีให้โหดมาก
勝利後のたい焼きは格別ですわね。
โอ้โห อาซึสะยิงไป200,000เลยเหรอ ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถือว่าโชว์ประสิทธิภาพได้ผมไอ้นี่ผมยังอัพไม่เต็มด้วยนะ โอเคครับ
おやすみなさい。
ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีมากขนาดผมยังอัพไม่เต็มมะเนี่ยถ้าอัพเต็มนี่น่าจะบวก damage เพิ่มอีก <coughs> โอเคก็จบแล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาโชว์ประสิทธิภาพของ <laughs> อาโกะกันนะผมกับตัวคอสุดยอด support ที่ควรจะมีติด ID ไว้ ถือว่า ดีอยู่นะดีใช้ได้เลยพอสมควร เป็นตัวละครที่ควรจะหามาใส่ ID ไปเลยครับผม ผมว่ามันดีมากแล้วก็ <laughs> มาสุ่มดวงกาชาผมวันนี้รู้สึกว่า ไอ้2คลิปก่อนนี้ผมโดนการันตีไปแล้ว โดนการันตีไปเรียบร้อยแล้ว2ตู้รอบนี้มาโอเคก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งก็ยังพอยังถือว่ารับได้อยู่ ในระดับหนึ่งครับ โอเคก็คิดเห็นไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับก็HighQuietขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ